สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิกเกอร์ทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2564 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันจันทร์แล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์ในปักษ์แรกนี้ การงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภจะมีไหม ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสาร การแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช หรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ เอาไว้หารายได้เสริม มาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวง ค่าเรียนถูกมากค่ะ สามารถเรียนได้ตลอดชีพเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาพยากรณ์กันด้วยศาสตร์ลูกเต๋าออราเคิลด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ผู้ที่เกิดวันจันทร์การงานของคุณใน ปักษ์แรกนี้จะเป็นอย่างไร การงานนะคะได้ ลูกโลก การเงิน ความรัก สุขภาพ เหมือนกันเลย โชคลาภ นะคะ ทีนี้เราจะให้ตัวเลขนำโชคทั้งหมด 5 หมายเลขนะคะ มาดามให้เป็นวิทยาทาน จับคู่เอาเองนะคะ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนแต่งวดที่แล้ว ใน YouTube นี่เข้า 3 ตัวตรงแล้วก็ 3 ตัว 2 ตัวเลยนะคะ ตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์มี 6 4 0 5 5 6 4 0 5 5 นะคะ ตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ทีนี้เรามาฟังคำพยากรณ์กันนะคะ ว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ การงานของคุณได้ลูกโลก ลูกโลกในที่นี้บอกถึงการที่เรียกว่าคุณมีโอกาสที่จะ ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับโลกออนไลน์นะคะ จะดีนะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ใครที่ทำงานในช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็จะทำงานในโลกออนไลน์กันเนอะเพราะว่า Work from home ในไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างาน อิสระหรือธุรกิจส่วนตัวส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในโลกออนไลน์กันซะเป็นส่วนใหญ่ หรือสำหรับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนำเข้าส่งออกก็ถือว่าไปได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ในที่นี้บอกถึงว่า งานของคุณมีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยมีรายได้ก้อนโตๆเข้ามาเลยทีเดียวนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ถ้าคุณต้องกระตือรือร้นนะ ในที่นี้บอกเลยว่าทำงานต้องใช้ความน่ารักเข้าไว้นะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนทำตัวให้น่ารัก กับลูกค้ากับเพื่อนร่วมงานกับเจ้านายนะคะ งานคุณจะไปไหลลื่นและไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ ในที่นี้บอกว่า จริงๆแล้วคุณมีไอเดียดีๆเกิดขึ้นอยู่แล้ว มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่นะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ถือว่าโชคดีเลยทีเดียว ทีนี้มาดูว่าสิ่งที่สำคัญคือคุณจะต้องคำพูดนะคะคำพูดคำจาของคุณเป็นเรื่องสำคัญเลยนะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์พูดดีเป็นศรีแก่ปากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณสามารถพูดให้งานของคุณก้าวหน้าและก้าวไกลได้แล้วคำพูดของคุณก็สามารถทำให้คุณแย่ได้ ถ้าเกิดคุณไม่รู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องแต่ในที่นี้บอกได้เลยนะ การงานของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในปักแรกนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวนะ ทีนี้มาดูเรื่องของรายได้กันบ้าง รายได้ยังเป็นเรือใบในที่นี้ยังไม่แน่นอนเท่าไหร่นัก ถึงงานคุณจะดีก็จริงแต่การรายได้ของคุณยังมาไม่สม่ำเสมอยังไม่ค่อยดี บางทีก็มีเยอะ บางทีก็มีน้อย บางทีก็แลดูนิ่งๆไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันจะต้องเตรียมความพร้อมให้ตลอดเวลานะสำหรับคุณบางทีเนี่ยมันอาจจะมีการขาดตกบกพร่องอะไรบางสิ่งบางอย่างไปทำให้การงานของรายได้ของคุณเข้ามาสะดุดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ในช่วงนี้เข้ามาแค่เพียงพอเยียวยาเราไปก่อนเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจหน่อย มันเป็นช่วงของโควิดนะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ บางทีเราก็มีความรู้สึกก็วิตกกังวลกับรายได้ที่จะเข้ามา เพราะว่าเรารู้สึกว่ารายได้มันไม่แน่ไม่นอน หรือบางทีต่อให้คุณทำงานประจำก็อาจที่จะมีการลดเงินเดือนเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เงินเดือนจะออกยังมีการตื่นเต้น หรือใครที่ทำงานที่ต้องไปลุ้นว่าเอ๊ยยอดของฉันเดือนนี้จะได้ดีไหมเนี่ย มันมีการตื่นเต้นเกิดขึ้น เพราะมันไม่แน่ไม่นอนนะคะ อาจที่จะต้องประชาสัมพันธ์ตัวเองให้มากๆ ถึงจะได้ทำให้คนรู้จัก หรือต้องใช้คำพูดเยอะๆนะคะทำให้โดดเด่นขึ้นมา การเงินของคุณถึงจะเข้ามาไหลลื่น เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจ คุณยังพอมีคนที่จะช่วยเหลือคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์เองเนี่ยก็ไม่อาภัพซะจนทีเดียวนะ เกี่ยวกับเรื่องรายได้ ยังมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ ทีนี้มาดูเรื่องความรักสำหรับคนโสดนะคะ ความรักสำหรับคนโสดจะเจอคนถูกอกถูกใจที่สามารถเข้ากันได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมเขาได้ พัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็ว เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมานะคะ ไว้วางใจได้ แล้วก็รู้สึกว่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูใจหรือคบหากันมาสักพักหนึ่งแล้ว หรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่าแอบรักแอบชอบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆมานานแล้วสักพักหนึ่งนะคะ ในที่นี้อาจจะเป็นการค่อยๆสะสมความรักไปก่อนนะคะ แล้วก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้ ลูกกุญแจหมายถึงการที่เรียกว่าคุณมีเกณฑ์ของการที่จะมีบุตรเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่แต่งงานแล้วนะคะ หรือมีครอบครัวอยู่กินกันแล้วนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพ สุขภาพก็เป็นลูกกุญแจอีก เพราะฉะนั้นสุขภาพในที่นี้มาดามมองว่าสุขภาพแข็งแรงดีอยู่นะ แต่ก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าใครที่เจ็บป่วยอยู่มีเกณฑ์ของการที่จะผ่าตัดเกิดขึ้นได้นะคะ นอกนั้นแล้วถือว่าสุขภาพของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงปักแรกนี้แข็งแรงดีนะคะ มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้าง โชคลาภขึ้นอักษรถูกอย่างนี้ คุณมีเกณฑ์ของการได้ลาภลอยนะคะ แต่ขึ้นอักษรถูกอย่างนี้ไม่ใช่ลาภลอยอย่างเดียว คุณอาจจะได้ลาภจากหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาภลอย ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการงาน ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการที่เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาส หรือว่าโชคลาภจากของกินก็ได้นะคะ คนนู้นคนนี้ซื้อของมาฝากอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมาดามก็มีตัวเลขนำโชคให้สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็ 64055 ถ้าคิดว่าเลขนี้ถูกอกถูกใจก็นำไปซื้อ แต่ถ้าคิดว่าเลขนี้ไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามาดามให้เป็นวิทยาทานเฉยๆนะคะ ใครคิดว่าเลขนี้ถูกใจก็นำไปซื้อได้นะคะ เพราะว่ามาดามก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรด้วย ก็จบคำพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้กับมาดาม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนนะคะ สวัสดีค่ะ